สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Anime มหาศึกล้างพิภพใน EP ที่ 103 มันเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก EP แล้วเนาะกำลังแบบว่าดูเดือดเลย เพราะว่ากำลังเปิดดีลขึ้นมาในการแบบทำข้อเสนอข้อแลกเปลี่ยน
อืม
เพราะว่าตอนนี้ไอ้พวกโจรดาวเนี่ยมันจับตัวทางด้านของทั้งซุยซินน้องชาย แล้วก็
อ่ะฮะ
ผู้นำห้าประเทศนะฮะ
พวกที่เป็น ระดับหัวกะทิเนาะ
ครับผม
ไปเป็นตัวประกันเพื่อรีดหาข้อมูล
อืม
ว่าแบบว่า
ศพสัญญาเขาทองอ่ะอยู่
อยู่
ที่ไหน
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 เออ
เออ
ซึ่งไม่มีใครรู้เนาะก็มีแค่ทางด้านของฝั่งหลวงเฟิงที่รู้อยู่คนเดียวแต่ว่า
เหมือนเขาบอกใช่ป่ะว่าตอนเนี้ยเหมือนไม่ได้อยู่บนโลกเออ
ไม่อยู่บนโลกแล้วก็มีการนัดเกิดขึ้นว่าให้ไปคุยอะไร
เออ
จะส่งมอบอะไรประมาณนี้เออ
ประมาณนั้น ใช่เนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมกับ reaction ของตัว Anime เรื่องนี้ใน EP ที่103นะครับ
老大，
อืม
人已带到。
พาคนมาถึงแล้ว
เออเขาซื้อลูกน้องใหม่
ใช่ ระดับดาวฤกษ์ระดับ 9ใช่ไหม
ดาวเลิกระดับเก้าเออ แล
มาอีก้ว่ะ7 คน
ว เจ็ดป่ะเออ
คนรวยๆอ่ะจ้ะ
站起来！
เจ็ดหรือแปดวะ
เหมือนจะ 7
从今天起，你们无需把自己看作奴隶，以后不要叫我主人，叫我老大。
ยังไม่ชินเพิ่งมาใหม่
ยังไม่ชิน
ใช่
你们中所有被剥夺本名的，尽可以恢复。你叫什么？
我叫铁南河，铁罗人。老大，他是八名仆从中排行第一的武者。
แต่สมุนรับใช้
แปะสมุด
铁罗人在宇宙中属于弱小族群，他却能修炼至此，实属不易。王一，这位是你的同族。
是的，他叫敖古，在我黑蒙族是享有盛名的战士。比起我来，他的作战经验更丰富，实力更强，是这八人中
มีการถามชื่อแสดงว่าเป็นตัวละครสำคัญ
排行第一的精神猎士。
ใช่
อืม
不敢当。其余六人也是同阶中的佼佼者，这已经是我一天能凑齐的最强战力了。
8 คน
ฝั่งละสี่
我们马上要开展一次救援行动，大家都是行动小队的重要成员，今后你们会跟着我一起出生入死。如果有一天我已强大到不需要你们保护，我会解除你们的生物芯片控制，
โอ้โห
让你们重回自由。
保护您本就是我们分内之事，即便无法恢复自由，我们也会尽心效力。我说这些，不是为了鼓动你们去卖命。我的族群如今正面临全境沦陷的威胁，我也因此明白了自由的可贵。我所做的一切，都是为了族群能够摆脱奴役。但若是为此去奴役其他人，岂不是和侵略者别无二致？
โอ้ย
这样的承诺，
ร้องไห้เลย
这是第一次。老大，铁南河愿誓死追随您，
ซื้อใจ
ในใจ
追随老大，愿誓死追随老大，愿誓
โอ้โห
愿誓死追随老大。那就让我们出发。
เออ
ยกเลิกระบบทาสทั้งจักรวาล
ใช่ยกเลิกให้หมด
接下来就是徐信和阿华的定位，就算拖累我不说，我们也得提前找出来。
ชิวเนาะ
ก็คืออยู่ที่นี่แล้วนะ
เออ
ทุกขาดอะ
这只是拖雷舞利用虚拟网络技术设置的一个小定位，不过这不是什么高深的技术，我来破解。
โอ้โหโอ้โห
ทำลายว่ะ
他们真正的位置
อยู่ไหน
在巴西利亚基地市。
ฐานทัพเมืองบาซิเลีย
อ๋อแต่หลอกว่าอยู่จีน
拖雷舞派人向我们提供的坐标位置进发了，不出10小时就能到达。这艘部落的飞船性能虽不差，但等我们赶到地球的时候，他们也该到那儿了。得趁现在制定潜入计划，一到地球立即行动。
กลุ่มกันแบบ
โอ้มันคอยแบบตรวจจับไปด้วย
小队80人，其中20人前往罗峰提供的坐标处接收尸体，我们相当于减少了1/4的战力。
地球土著实力低下，乌拉大人不必担心。
不可大意，提高智能系统的警戒级别，提防罗峰入侵。
信号屏蔽开启，隐身系统开启。有个初级智能系统，可惜防御功能太原始了，要破解它，轻轻松松。
เออ เออ
สู้ไม่เคยได้เลย
ขอโทษนะฉันมันเก่าเกมกว่าจ้ะ
มันเก่าเกมกว่าประสบการณ์แน่น
แฮกระบบอ่ะ เอา
แฮก แฮกระบบแล้ว
เข้าง่ายง่าย
อุ้ยเข้าง่ายๆเลยอ่ะ
สบายสบายโอ้โห
อุ้ยเข้าไปเลย <laughs> วุบเข้ามาเลย อ๋อมันจะเป็นเขียวได้ป่ะสัญญาณเขียว
虽然对方有60人，我方只有9人，但有了庄园的布局和人员分布的情报，要救下徐行和阿华他们，确实多了几分把握。老巴塔，诺兰山家族那边的动向就拜托你了。
嗯，好嘞。
เอาเว้ยความมันก็จะมา
全程听我指示。是。
โอ้โห
上！
จัดไปโอ้โห
โอ
โอ้โห้
ย
ดักซุ่มเลย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ตัวกล้องอ๋อ
อ๋ออินฟราเรด
ปา
สแกน
我根据诺莱沃的行动路径、目视距离，还有摄像头的监控区域，算出一条相对安全的路径。
คำนวณมาให้ด้วยโอ้ไปตามนี้นะ
โอ้โห เลิศอ่ะ
กูไม่เข้าข้างหน้ากูเข้าข้างหลังค่ะ
อ้อมเลย โอ้โหเห็นนำทางอย่างนี้เลย
เลิศเนาะ
เลิศมาก
อุ้ยเร็วมาก
เร็วจริง
弗朗大人，我们到达罗峰提供的坐标位置了。
พวกนี้ก็แบบไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
这里相当空旷，根本没有天体在附近。这个坐标是假的。
啊！
พิกัดปลอม
罗峰根本没想交出金角巨兽。
มาแล้วจ้า
เส้นยาแดงผ่าแปดสุด
布拉大人，在停机坪巡逻的两名诺兰卫一直联系不上，疑似遭遇敌袭。
ไปแล้ว โดนแล้วฮะ
已经到了。我雷武，在，跟我一起看守人质。另外，要重点盯防人质所在地附近的监控画面。是。全员进入战备状态，一旦发现可疑人员，即刻击杀。
จะพบก่อนหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะโดนพบ
เห็นปะ
ยังไม่เห็น
นักอ่านจิต
เงียบ
ลุ้น
เจอยังไม่เจอ
เงียบ
เอา
เอา
避开我方人员，
เจอแล้ววะ
退回到战道附近。
终于藏不住了，罗峰，全员出击，
แผนหรือเปล่าเนี่ย
捉住！
อาจจะเป็นแผนก็ได้
ก็เป็นไปได้
แล้วออกมาหมดเลย
ออกมาหมดเลยล่อหรือเปล่าวะ
แหกกล้องหลอกว่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวดูดิ
实时监控画面，为1分钟前的视频
แหกกล้องหลอก
หลอก
混蛋！
ไม่ต้องกลัวมีปัญหา
地球土著居然能入侵更高等文明的系统，不好！
ไปแล้ว ห้องตัวประกัน เสร็จ แตกเลย
เร็วมาก
อยากเห็นนะอยากเห็นนะ โอ้ย
โหด
โคตรโหดเลยอะ โอ้หมาเต็ม
谢谢，阿华，我来晚了。
อุ้ย
อุ้ย
土狼，这我宇宙行动果然就是贼心不死的诺兰山家族。
罗峰，他认出我了，杀了他，那天教据说的下落怎么办？
เปิดเผยตัวแล้ว
会成为无主之地，到时再找不迟。过来我
คอยหา
带人守在外围封锁出路。荣志，你和我冲进去。
กูชอบว่ะแบบว่าโปะแล้ว ยังไงอะ
平城，
มาคือเสียเมฆมา
别想走！
โอ้ยพลังจิต
มีอยู่คนหนึ่ง
我在。
เออ ก็ออกมาเลย
猎物上门
เอา ดักล้อ
你的主人今天必死无疑。
好强！不好！
โอ้ย ใส่ใช้ล่างสัญญาเขาทองแล้วพวกนี้
สงสัยต้อง
เปิดเผยแล้ว
มันต้องมีช่วงบังคับ
ใช่
ต้องใช้อ่ะ
โอ้ย โอ้โห
今天你谁也保护不了。
เออ
流银护卫，
กูพิทักษ์เงินมา
流银护卫这种东西，
กูมีเยอะกว่านี้อีก โอ้โห
ไปละกูพา
ไปแล้ว
小气，很可惜，你上当了。
กลแล้วแกหลงกลแล้ว นี่ไง
โอ้ย
โอ้ยประทับเลย
เป็นเบอร์เกอร์เลย
เออ อะไรทำอะไร
好强的防御！
โอ้โห
ก็กูพิทักษ์เงินนะเนาะชื่อก็พูดอยู่
关闭隐身系统，舱门开启。
เปิดประตูยาน
มาแล้ว
不要走了。
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไปไวแล้ววะ โอ้ไปแล้ว
ใครเร็วกว่าชนะเว้ย
โอ้โห
แกไปไวเกิน
ความไวเป็นของปีศาจเออ
ตอนแรกเราคิดว่าแบบว่าอุ๊ยนึกว่าจะสู้ไม่ได้เนาะอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่น
หรืออะไรอย่างงี้หรือว่า แบบใครแบบว่าอยู่ดีพุ่งมาจะมาฆ่าไอ้ผู้ล่าหรือเปล่าเปล่าขึ้นยานไปเลย
เออ ไปละ
ไปเลยหนีก่อน
ลาก่อนเออบาย
bye bye ไปแล้ว วึบเลยไปทันทีเลยเพราะว่าภารกิจมันก็มีแค่นี้แหละก็คือมาเอาตัวประกันไปเนาะมันก็มีแค่นี้จริงๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็มีการวางแผนแบบอย่างดิบดีเลยทีเดียวก็ส่วนหนึ่งก็ต้องชมปปถาด้วย
เออ อ่า
ใช่
ที่เป็นคนเจาะข้อมูลทุกอย่างจนไอ้ฝั่งนั้นมันก็แบบไม่ทันได้คิดเนาะ
เอาจริงอะกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือแบบว่าอยู่แบบใต้จมูกแล้วอะ
ว่าจะบุกมา ใช่แล้วก็หลุดกันไปแล้วอ่ะขนาดแบบว่าที่แบบว่าเป็นกล้องจับสัญญาณว่าหลัวเฟิงอยู่ได้ใช่
อ่าก็
อ่า
ไหม
โดนหลอกอีก
ก็โดนแฮ็กอีก
โดนแฮกกล้องเออ
<laughs> เป็นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้นอีกอะไรอย่างงี้ก็เลยกว่าจะรู้ตัวเขาไม่ทันแล้วอะไรอย่างงี้นะแต่แค่ภารกิจแค่มาช่วยนี่ก็แบบโหอย่างมันแล้วนะเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าไอ้ฝั่งของโจรดาวมันก็เก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ทันแล้วเออ เนาะ เออระดับสูงทุกคนเลย
ดับสูงทุกคนเลยอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังดีที่ใน EP นี้เราก็เห็นว่าเหมือนหลัวเฟิงเองก็รับทาสมาเพิ่มเนาะทั้งหมดน่าจะ8
อืม
แปดคนอืม
คนนะ 8 คนแล้วก็เหมือนเขาบอกชื่ออยู่2คนน่ะนั่นแหละ
อืม
ที่แบบน่าจะมีความสำคัญอย่างมากอะไรเงี้ยคนนึงเป็นนักรบที่เก่งอีกคนนึงก็เป็นนักอ่านจิตด้วย
อ่าฮะ
เนาะอะไรก็แบบว่าได้เหมือนได้กำลังมาเพิ่ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบพูดแบบก็พูดด้วยความจริงใจแหละว่าเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งที่ข้าไม่ต้อง
ใช่
ต้องการพวกเจ้าปกป้องแล้วอะไรเงี้ยเออ
พึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะปลดปล่อยพวกเจ้าเป็นอิสระ
เออ
จะทำลายไมโครชิปป่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอคนนั้นได้ฟังก็รู้สึกว่าฮึกเหิม
จากกลายเป็นว่าจะฟังว่าแบบว่าเออเราจะได้ปลดปล่อยอิสรภาพแต่กลายเป็นว่าแบบว่าขอยอมรับใช้เขาไปจนตายดีกว่า
จนมันตายดีกว่าประมาณนี้เพราะว่าคำพูดแบบไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยพอได้ยินรู้สึกว่ามันมีค่ามากจริงๆ
เออ เออ
ใช่
เนาะอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อแล้วกันว่าใน EP หน้านะผมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime มหาศึกล้างพิภพใน EP ที่103นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็กกับ IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ